พี่น้องออกมาเก็บขี้ยางแล้วค่อยสิเมียบ้านไปปูสาดเบิงเบิง อี พี สอง โตเกียวมิวสิกสตรีมมิ่ง อี พี สอง ปิดเทอมใหญ่หัวใจเบิกบานนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องเอ้ย <laughs> อลังการมื้อแลงนี่อลังการเมื่อวานนี่ว่าสิไปแสดงอยู่จักราชว่าสิไลฟ์สดให้เบิ่งโอ้ยเสียดายเนาะฝนตกบ่ได้เบิ่งแต่เป็นโอกาสดีที่เราได้ร่วมลูกน้องเราหลายๆคนมาเว้าถึงการขายบัตรขายตั๋วในมื้อนี้โอ้ยจะแม่นเฮ็ดแต่แม่นเฮ็ดทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองให้ถึงว่าบ่ได้แสดงคอนเสิร์ตก็มาร่วมตัวลูกน้องเว้าถึงการขายบัตรพุ่นน่ะโอ้ยจะแม่นฉลาดเฉลียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง <laughs> เมื่อคืนนี่น้องเพ่งกะมาซี่แก้มคู่สิ้นจางคอปเตอร์ก้องวายุไล่สดนำกันพี่น้องแต่ว่าพอแต่ตื่นเช้าปุ๊บเช้าตื่นเมื่อนตาแล้วก็พาลูกน้องเราไปเบิ่งหม่องแสดงหม่องไลฟ์สดได้ดิไปเตรียมอะไรทำไมเตรียมเวทีอะไรทำไมแล้วก็สิมีการซ้อมพบอันก้องวายุกลับไปฮอดแล้วจักหน่อยคอปเตอร์คู่สิ้นจังซี่แกมก็สิไปแต่ว่าน้องเพียงนั้นอันมือ อี พี สองนี่เราไปแสดงอยู่นวนครมันไกลกับขอนแก่นโอ้ยหลายร้อยกิโลเดินทางเขียวคำเขียวคืนก็สิลำบากเราเลยบ่ได้มา อี พี สองนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็เว้าถึง อี พี หนึ่งเนาะ อี พี หนึ่งคันแม่น อี พี หนึ่งน่ะมีผิดตกบกพร่องจังใดแล้วก็กราบประทานอภัยรับเองผู้เดียวเบิดเว้าดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะผู้ลังคนว่าผู้ลังคนนักข่าวถามว่าเพราะว่า อี พี หนึ่งเสียงมันบ่ดีพะนะว่าน่ะมีคนบอกว่าคอมเมนต์ว่าเสียงบ่ดีแล้วก็ว่าน้อมรับทุกอย่างน้อมรับคนเดียวจะไปแก้ไขปรับปรุงพะนะเว้าดีขอ
ทีนี้ถามถึงเรื่องไลฟ์สดที่ผ่านมาก่อนเพราะมันมี feedback ที่ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วย เป็นยังไงบ้าง
ไม่ดีคือ
ไม่ดีเขาบอกว่าเรื่องเสียง
เสียงของใคร
เสียงแบบว่าตอนไลฟ์สดอะเสียงที่แบบว่าคนเขาดูในกลุ่มปิดอย่างเงี้ยเสียงมันเหมือนไม่ค่อยชัดใช
ไม่ชัดอย่างนี้เหรอฮะ ผมก็จะบ่อกว่าขอโทษและขออภัย และผมจะขอปรับปรุงแก้ไข เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของการทำสตรีมมิ่งของโตเกียวมิวสิกนะครับ
อืม
ก็อาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วย น้อมรับแต่เพียงผู้เดียวครับ
อืม
อี พี หนึ่งนี่ค่อยรู้สึกว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่ในห้องเนาะเป็นการแสดงในห้องแต่ อี พี สองนี่เป็น outdoor เป็นเวทีทางนอกมีกางเต็นท์อะไรทำไมมีห้องน้ำเคลื่อนที่ห้องขี้ห้องเยี่ยวให้พร้อม <laughs> แสดงว่าคนไปเบิ่งหน้าเวทีก็สิหลายพี่น้องเอ๋ยโอ้ยข่อยบ่เบิ่งหน้าเวทีข่อยมาเบิ่งหน้าจอก็ได้ข่อยซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทปูสาดดูหน้าจอด้วยกันนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะพี่น้องเอ๋ยนักร้องมามากมายหลายคนนอกจากนั้นยังมีการแสดงซีรีส์นะมีหนังสั้นพี่น้อง <laughs> มีละครเวทีให้เบิงไปเบิงนำกันแล้วก็มีศิลปินรับเชิญพร้อมพี่น้องเอ๋ย อี พี สองสิต่างจาก อี พี หนึ่งจังใดสิมวนต่างกันแบบใดพี่น้องเอ๋ยแล้วบัดนี้เด้อบัตรฟรีก็มีบัตรฟรีก็มีสิบห้านาฬิกาเม ก้องวายุโพสต์บอกว่าสิบห้านาฬิกาเล่าสิไล่แจกบัตร สี่สิบบัตรเออแม่ใหญ่กับนั้นเราบอกว่าแม่ใหญ่กับนั้นให้เราแจกสี่สิบบาทโดยก้องวายุโอ้ยมาแรงเดี๋ยวเพิ่นนี่ศิลปินใหม่มาแรงเด้อแม่ยกมาแล้วเมื่อนั้นก็เห็นแม่ใหญ่กับนั้นเขาไปเม่นว่า แจกติปให้ก้องวายุละเด้อ ห้าพัน พะนะพันนะปัดโธ่ได้มาไล่แล้ว ห้าพัน ก้องวายุพี่น้องเอ๋ยแล้วแถมแม่ใหญ่กับนั้นนี่ให้บัตรมาสี่สิบบาทคูณไปสิหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคูณสี่สิบโอ้ยแม่ใหญ่กับนั้นแล้วว่าเราเป็นสายเปย์คอยเขาไปเบิ่งโพสต์แล้วอยู่ โพสต์อันบัดนี้มาเปย์ให้ก้องวายุไลฟ์สดผู้ใดอยากได้เบิ่งได้บัตรฟรีเด้อไปเบิ่งไลฟ์สดก้องวายุเด้อสิบห้านาฬิกาแล้วสิแจกบัตรฟรีสี่สิบบาท <laughs> แต่ว่าข่อยซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าข่อยก็สิเข้าไปลอยเบิ่งอยู่ดอกแล้วเป็นตาฮัก <laughs> รูปหล่อเสียงดีเซ็กซี่ลูกเล่นแล้วหลายพี่น้องเอ๋ย <laughs> เออบ่แม่นสิได้เป็นเลขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่อไปติผู้ใหญ่บ้านว่าฟินแลนด์ว่า ไปคอนเสิร์ตแล้วก็ไปนำได้พะนะว่าเป็นผู้คือ ลูกเล่นหลายนะรูปหล่อเสียงดีเซ็กซี่แซ่บ <laughs> แล้วมันผู้อื่นๆกันเลิศเลอเพอเฟอเพอร์เฟกคือกันพี่น้องเอ๋ยน้องซี่แก้มอืม เต้าปะทู่พบรักที่แม่กองน้องคอปเตอร์จักน้อยสิออกซิงเกิลเด้อ หนุมานตะลุยกรุงติประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ยแล้วก็น้องลีโอก็เตรียมเพลงไว้แล้วเดี๋ยวก็สิออกคือกันสันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาโอ้ยเมื่อคืนนี่ข่อยเบิ่งน้องลีโอเราเราลองไหมลองแบบอันใส่คาราโอเกะมาเสียงดีดีเมื่อคืนนี่ข่อยให้น้องลีโอที่นึง <laughs> เสียงดีเสียงหวานพี่น้องเอ๋ยเมื่อคืนนี่เราลองเพลงมักเมียเขาบัดนี้ไปเบิ่งมาเมื่อแรกนี่ไลฟ์สดสตรีมมิ่งแล้วสิร้องเพลงหยังพี่น้องเอ๋ยนักร้องหลายผู้หลายคนคู่สิ้นจัง แล้วก็ จุดๆๆหลายผู้หลายคนน้องน้ำตาลมุ่นนั่นละพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตหลักพี่น้องเมื่อแรงพ่อกันปูสาดพ่อกันอย่าลืมนะอย่าลืมนะฉันนี่ล่ะก็สิเฝ้าไปเก็บขี้ยางหาเงินไปซื้อบัตร อี พี สาม อี พี สี่ต่อไป <laughs> สวัสดีครับสวัสดีจ้า